ลูกผมนะครับ ซื้อเสบียงเหมือนจะขึ้นไปเป็นเดือนนะครับผม <laughs> รู้สึกว่าจะซื้อกันเยอะเลยครับ
สวัสดีครับวันนี้ไปไหนกัน
อ๋อสวัสดีครับวันนี้ผมก็จะพาเด็กๆแล้วก็ครอบครัวนะครับผมไปที่ภูมโนรมย์มุกดาหาร
เย้ อ้าวมาหาย สวัสดีครับ
ครับทุกคน
วันนี้มาจุดที่ท่องเที่ยวแรกใช่ไหมครับ
ก็ต้องมาแวะปั๊มครับ
อ๋อมาแวะปั๊มนะครับอันดับแรกนะครับ
แวะปั๊มมาบุกป่าอเมซอนครับ
มาบุกป่าอเมซอน
โอ้อยู่ไกลเลยเนาะ อยู่ไกลมากอยู่ในปั๊ม
อยู่ในปั๊ม
โอเคตอนนี้ทางลูกผมนะครับซื้อเสบียงเหมือนจะขึ้นไปเป็นเดือนนะครับผม <laughs> รู้สึกว่าจะซื้อกันเยอะเลยครับ เรามาถึงทางขึ้นแล้วครับ ขึ้นไปยังไงรถครับผมมีรถรับส่ง
ตกลงมาจะขำนี่เหรอครับพี่ครับโอเคครับ
โอเคมาถึงแล้วครับ
ที่นี่ ครับ
มาถึงแล้วครับภูมโนรมย์นะครับผม
ภูมัน
แหล่งท่องเที่ยวของจังหวัด Mukdahan
โอ้พี่ครับเอา <laughs> ที่นี่เขามีอะไรเด่นบ้างครับพี่ครับ
อ๋อก็มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับที่เราเห็นด้านนู้นครับ
ไหนครับ โอ้โห ใหญ่จริงๆครับ ครับแล้วสิ่งที่ โดดเด่นไม่แพ้กันนี่คงจะเป็นพญานาคใช่ไหมครับ
ใช่ตรงนั้นครับอยู่ไกลๆเลย
โอ
สวย้งามเลยครับพญานาค
ครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่ามันเดินทางกันไปยังไงนะครับ
ได้ งดงามครับพญานาค
โอเคโอ้ทางด้านนี้มีระฆังด้วยนะครับ
สวยงามครับ อากาศก็เย็นร่มรื่นดีครับ
ครับ
มาถูกวันครับ ก็แดดไม่ร้อนนะ
ไม่มีแดดเลยครับ ว้าวลงแล้ว
ลืมดู
ทางนี้สุดยอดมากเลยนะครับเนี่ยด้วย
ปลูกมันไว้กับต้นไม้ตรงนี้แหละ
ต้นไม้แถวนี้เลยเศร้าแทนนะ
<laughs> ประมาณ
นักท่องเที่ยวนะครับ
ปันบอกว่าเข้าไปยังไง <laughs> มันมีอะไร
อุโมงค์อะไรน่ะ มีท่อน้ำประปาคงมันเป็นท่อน้ำละมั้งลูก อันนี้คืออาหาร signature ใช่ไหมคะแนะนำเลยที่นี่ หิวโอ้ค่ะจบข่าว
นี่ก็เราก็มาถึงด้านในแล้วเนาะ
ครับ
ด้านในเราก็จะเห็นเชือกแดงกับ ปลูกกับต้นไม้เต็มไปหมดเลย เราลองไปถามเขาดูซิเขาปลูกไว้ทำไม
ครับเดี๋ยวจะลองไปถามดูนะครับว่าเขาปลูกทำไม
ปลูกเต็มเลยครับ
ขอโทษนะครับขอถามหน่อยครับอันนี้ก็ปลูกด้ายแดงทำไมเหรอครับ
อ๋อ
อ๋อเพื่อความมั่งมีนะครับ
เพื่อความมั่งมีสีสุขโอเค
โอเคครับ
ไอเรานึกว่าปล่อยทุกข์ปล่อยโศก <laughs> คนละอันกันเลย
อ๋อขอพรนะครับ จะว่าไปตรงนี้ก็ผูกเป็นพิเศษเลยนะครับเนี่ยเต็มต้นเลย
ได้ปกติ
ว้าว
สวยงามเลยครับตรงนี้ รูปปั้นพญานาคใหญ่มาก มองไปก็จะเห็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับเป็นประเทศลาว
ประเทศลาว
ก็ได้ยินเสียงเอฟเฟกต์อย่างนั้น
เดี๋ยวลงไปค่ะลงไปอย่าขึ้นไป
ไปหมดเลยครับ
ครับ
เขาบอกว่าปลูกไว้เพื่อเสริมบารมีโชคลาภ
เสริมบารมีโชคลาภนะครับ งั้นตอนช่วงแรกที่บอกว่าสะเดาะเคราะห์สะเดาะโศกโรคภัยอะไรนี่ตัดทิ้งไปใช่ไหมครับม้วนเมื่อกี้นี้โอเคครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ คนละอันนะครับต่อไปเราจะพาลอดใต้ท้องพญานาคไม่ใช่ลอดใต้ท้องช้างนะครับ
ครับผม
ลอดใต้ท้อง ด้วยกันตาม เรามาลอด ช่องที่6นะครับเพื่อหน้าที่การงานและชีวิตรุ่งเรืองโอเค เรามาลอดใต้ท้องพญานาคกัน ของภูมโนรมย์จังหวัด Mukdahan นะครับ โอเค ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นคาเฟ่นะครับผมเป็นคาเฟ่ coffee บรรยากาศก็ดีครับ เนี่ย นั่งกินข้าวกับครอบครัวได้ ก็ ทางลง
มัวแต่เดินหน้าอยู่ตลอดเวลา น้อยเลื่อนไปเป็นปี 3ก็เหลืออยู่แค่ 4 เดือน อย่างนี้เดือนที่ 8 เดือนกันยาในช่วงเช้า แดดร้อนๆมาช่วงบ่ายนี่
โอเคตอนนี้เราก็มาถึง เรียกว่าจุดแลนด์มาร์คของจังหวัด Mukdahan นะครับผมก็ตรงเนี้ยเรียกว่าเป็นจุดที่สวยงามเนาะฝั่งนู้นก็จะเป็นประเทศลาวนะครับผม ตรงนี้ก็เรียกว่าเป็น สุดเขตแดนสยามของจังหวัด Mukdahan ตรงนี้นะครับ ก็ใครที่จะมาเที่ยวจังหวัด Mukdahan ก็มาเที่ยวกันได้นะครับ มีรถรับส่งอยู่ข้างล่างนะครับผมเราก็จอดรถไว้ที่ข้างล่าง แล้วก็ขึ้นมาเที่ยวที่ภูมโนรมย์ได้เลยนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นฝั่งของพญานาคที่ให้เรากราบไหว้กันนะครับผมแล้วก็มีตรงพระรูป พระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับ ข้างบนแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งเล่นพักผ่อนหย่อนใจของจังหวัด Mukdahan ที่เราจะพาลูกพาหลานมาท่องเที่ยว หรือว่าพาครอบครัว พาแฟนมานั่งเล่นก็ยังได้นะครับผม โอเคก็คือภูมโนรมย์นะครับจะอยู่ห่างจากตัวเมืองประมาณ 2 กิโลเมตร และถ้ามาทางถนนเส้นเลิงนกทานะครับ พอถึงไฟแดงก็ให้เลี้ยวขวานะครับ ตรงมาอีกประมาณ 4-5 กิโลเมตร แล้วก็เลี้ยวขวาอีกครั้งนะครับผม ตรงไปประมาณ 1 กิโลเมตร ก็จะถึงจุดขึ้นเที่ยวชมภูมโนรมย์แล้วนะครับผม จุดสังเกตง่ายๆของภูมโนรมย์นะครับ ก็คือจะมีพระพุทธรูปพระองค์ใหญ่สีขาวประดิษฐานตั้งอยู่บนยอดเขาตั้งแต่ไกลๆนะครับผมเห็นตั้งแต่ไกลๆนะครับผมจะเป็นจุดสังเกตง่ายๆเลยของภูมโนรมย์ มโนรมเป็นสถานที่ท่องเที่ยวฟรีนะครับผมจะมีที่จอดรถฟรีอยู่ภายในนะครับ แล้วก็เป็นที่จอดรถส่วนบุคคล 40 บาทไว้บริการ และภูมโนรมย์จะอยู่บนยอดเขาซึ่งเราสามารถขึ้นไปชมความสวยงาม ได้โดยใช้รถโดยสาร 2 แถวนะครับผมที่มีไว้คอยบริการนักท่องเที่ยวตลอดทั้งวันนะครับ ท่านผู้ชมขอให้สนุกสนานกับการท่องเที่ยวนะครับ แล้วมาพบกันใหม่ที่คลิปวิดีโอหน้า ว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกัน จะมีสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหนสวยๆ งามๆ และน่าเที่ยวนะครับผมเราจะเก็บภาพดีๆ และวิดีโอดีๆ มาฝากท่านผู้ชมนะครับสำหรับวันนี้ผมอเล็กซ์ ธนาวุฒิสอสันจาก เที่ยวทั่วไทย byAlex ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย